วัสดีค่ะ
สำบายดีครับพี่น้องนะครับอ่ะพ่อกับพี่กับน้องมื้อนี้กับบรรยากาศนะครับสลึมสลือนะครับ หลังจากมื้อวานนี่ฝนตกหนักครับพี่น้องบ่เป็นฝนตกหนักลมลมพายุหมุนแห้งนะครับ
อืม
บ้านเฮียนนะครับ พี่น้องโกตุกแต่ว่าเฮียนโกตุกบ่ออกดอกนะครับ แต่ว่าพี่น้องโกตุกออกร้อยสามสิบหลังคานะครับ จากในตำบลนี้นะครับสองตำบลนี้ออกร้อยสามสิบหลังคาเรือนนะครับ พุ่นหลังคาอันไปอยู่กลางทงก็มีหลังคนนะครับ พี่น้องเอานะครับใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ เป็นห่วงนะครับ พี่น้องนะครับ ลูกหลานเดินทางนะครับนะครับ จากกรุงเทพมหานครบ่ว่าสิเป็นกรุงเทพชลบุรีระยองนะครับถอยที่ถอยอาศัยได้นายเด้อนะครับอืมคอยไปคอยมานะครับเอานะครับเอาผู้พ่อแม่ผู้ถาคว้างอยู่บ้านนะครับกับคว้างลองลองนะครับ ลูกคงหัดใจเราเนาะอย่าโทษถามเขาดูเลยเขา
อืม
หังห้อนเหมือนสมาธิในการขับรถ ผู้พ่อแม่ก็โทษถามฮอดใจเราลามันว่าเอาเอาพี่น้องมาเว่าหลายใหญ่ห้างนะครับมือนี้มาพ่อพี่พ่อน้องมือนี้นะครับนำเอา Isuzu เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรงนะครับ เป็นตัวหัวการ์ตูนนะครับ เป็นตัวหัวการ์ตูนนะครับ สถานะปัจจุบันนะครับทางด้านภาษีนะครับ ภาษี สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาษีขาดไปสิบมือนะครับ ขาดสิบมือนะครับ พี่น้องเอานะขาดก็ขาดนะบ่คือข้อขาดดอกภาษีขาดเซื่อเออ <laughs> คือยังไอหมู่บ้านเนี่ยมาเบิ่งรถกระบะโอ้ยภาษีขาดอันปีหนึ่งพะนะว้าวว้าวคือเป็นเลี้ยงหนักหนานะภาษีขาดปีหนึ่งก็เก้าร้อยเท่าละไอ้ว่าสันดอกเอามาเบิ่งบักกันนี่นะครับรถจดทะเบียนครั้งแรก
เอา
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับตามเล่มนะครับเด้อ
ราคาราคาเท่าไหร่เปิดก่อน
ตามเล่ม โอตุกเปิดอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้คือเก่าครับพี่น้องเอานะครับไปมาเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องนะครับ
อืม
เป็นคอกไม้คอกไม้นะครับขั้นนี้นะครับพี่น้องนะครับเอาเบิ่งเก่งภายในน้ำกันนะครับ สีสันวนาด้านนี้นะครับสำหรับด้านนี้นะเอาด้านนี้ซะก่อนนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมโรงงานรถคันนี้สิมีการเก็บสีฟังประตูด้านคนขับด้วยครับเด้อเอามาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ภายในอยู่ครบบ่มีตั้งแต่วิทยุนะครับบ่มีแต่วิทยุเครื่องเสียงนะครับเด้อนะครับหมู่เจ้าอยากฟังเพลงหยังหมู่เจ้าก็ลองเอาเออนะครับ ตามนี้บ่บ่มีห้อยขาดนะครับ พี่น้องนะครับ อุปกรณ์อยู่ภายในยังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบนะครับแอร์มีแต่มีแต่ช่องแอร์แต่ว่าบ่มีแอร์ได้ไอ้เด้อเอออยากเย็นก็ถืออัน
ไปติดตั้งเอาเด้อค่ะเด้อ
อยากเย็นก็ถือกระดาษแข็งๆไปวี่เอา
ติดตั้งเอา เอาผู้เพิ่นอยากติดตั้งก็ติดตั้งได้นะคะ
เออนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ เด้อนะครับ ฟังทางนี้นะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ยังบ่มีห้อยกระแทกกระทันนะครับ ฟังนี่นะครับ ยังแต่ว่าฟังทางขวานั่นบอกให้พี่ให้น้องได้ฟังตามความตรง ตามความเป็นจริงถือกระแทกมาแล้ว
ค่ะ
ฟังขวาเห็ดสีมาแล้วนะครับ
อืม
แต่ เมื่อหลายสิบปีเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว มันกระเทาะออกแล้วล่ะเอานะครับพี่น้องเนี่ยกับประมาณนี้นะครับ เป็นตัวร้อยสิบแรงเนี่ยนะครับแก็บจะมับนะครับ กับพ่อปาดหนึ่งปาดแกงนะครับ พี่น้องเอา
อ่ะ
คอกเป็นคอกไม้ประดู่ทั้งยวงนะครับคอกเนี่ยเป็นคอกไม้ประดู่นะครับกุตุกมันมากสีสีมันเป็นสีด้านๆสีเสาๆจืดๆกุตุกท่าสีให้ไหมเป็นสีน้ำมันนะครับตาเป็ดหน่อยร้อยน้ำ
อ่ะ
นะครับคันซี่ นะครับพ่อใส่นะครับถือว่าพ่อใส่พ่อปาดหนึ่งปาดแกงนะครับมีสนิมเป็นบางจุดเป็นบางหม่องนะครับมีสนิมเป็นบางจุดเป็นบางหม่องบอบบอเต็มร้อยทักที่เดียวนะครับแต่ไม่มีอุปสรรคกับการใช้งานนะครับโกตุกบอซี่เลียดนะครับแต่ว่าบอกให้พี่ให้น้องได้ฟังซื่อนะครับมันเป็นสี เป็นสนิมนะครับแต่ว่าบ่ได้ผุ อ่าจังปังบ่ได้ผุบ่ได้บวมแต่ว่ามันเป็นสนิมนะครับอ้าวบ่เป็นหยังนะครับ อืมให้พี่ให้น้องได้เห็นน้ำกันนะครับเด้อขอบกระบะนะครับขอบกระบะนะครับเป็นกระบะข้างบนเนี่ยนะครับกระบะข้างบนเนี่ยกระบะริมใหญ่ริมใหญ่มันสีงามริมใหญ่สิบอกอายบอกพี่นะครับมันสีงามก็ริมหน่อยนะครับกระบะข้างฟ้าข้างตัวนี้ไม่มีรอยผุนะครับไม่มีรอยผุรถยืนสวยนะครับเป็นรถยืนงามขับดีรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ขับดีแต่ว่ากระบะด้านหลังนี่มีห้อยผุบางนี้ได้เด้อ
อืม จ้ามีผู้อยู่นะคะ
นะครับมีผุบางนี้นะครับอืมคือว่ามันสิว่าบ่งามกะ
อืม
เอาจะเปลี่ยนไหมก็จังเปลี่ยนนะครับฝาข้างมันหมองนี้นะครับ
ค่ะ อ่ะ เพื่อน
พื้นเป็นพื้นไม้ไม้ประดู่นะครับรถคันนี้ใส่ไม้ประดู่ทั้งยวงนะครับทั้งตรงกับไม้ประดู่ฝาขงฝาข้างเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดบ้านนี้พอเล่าสีอัน
ค่ะอืม
อันนั้นเด้บ้านนี้พอเล่าสีอันบืดไม้ว่าเบิ่งส่ง
อืม
อ่ะนะครับถังนี้มันแคบอ่ะ
อ่ะไป
สถานะเบื้องทางนี้ก็คือกันครับพี่น้องนะครับถังน้ำมันไม่มีห้อยกระแทกกระทันนะครับถังน้ำมันไม่มีรอยกระแทกกระทันสติกเกอร์ถังมันถังน้ำมันยังอยู่นะครับเอามันมืดมันมันนั่นเกออกออกพี่ก่อน
ไปดู เบิ่งนำกัน เห็นอยู่เห็น
เออให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับเบรกเบรกก็โอเคนะครับใส่งานได้ปกตินะครับ
อ่ะ
ใช้งานได้ตามปกตินะครับอ่ะมาเบิ่งทางนี้น้ำกัน นะครับยางนะครับ ยางนี่ เบิ่งหัวแน่นหน่อยรวด
อืม
เออ
ยังโหลนแน่นะคะ
<laughs> บ่หล่นแน่ละหล่นอีหลี
โหลนแน่จักหน่อย
<laughs> เบิ่งหัวแน่นหน่อยแต่ว่าโกตุกมีสิสับเปลี่ยนให้
อ๋อ
นะครับโกตุกมีอยู่สิสับเปลี่ยนให้เด้อนะครับถ้ามีโอกาส
แต่ยางมันหล่น
นะครับอาจสินี่แหละช่วงสงกรานต์นี่แหละคันร้านเขาว่าปิดก็สิเปลี่ยนให้บ่มีปัญหานะครับคือว่าให้เบิ่งตามสภาพนี้ซะก่อน
แต่ว่ายางหนาก็ยางหนาก็ยังไคอยู่
นะครับยางนากับเส้นนี้ก็โอเคอยู่
ดี
มันสิดีเส้นเดียวนี่แหละคือ
อืม อ่ะเบิ่งเครื่องนำกันบัดนี้
<laughs> เออ มีแต่ใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเครื่องยนต์นำกัน เป็นเครื่องยนต์ สี่ บี อี นะครับเป็นเครื่องยนต์ สี่ บี อี เป็นร้อยสิบแรง
เอออะ ยกยก
อืมนี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ บี อี แบบร้อยสิบแรงนะครับตัวนี้เป็นตัวแท้ห่างแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง นะครับอืมบางคนบางเครื่องนะครับยังอยู่ครบนะครับผ่ากันข้อมุงข้อมหอนนะครับยังอยู่ครบนะครับอันนี้มันถือ ถือไอ้เครื่องฉีดน้ำแรงดันมันเลยกระจุยออก นะครับเจ้าของเก่าเราฉีดมานะครับพี่น้องเครื่อง นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าพ่อใส่พ่อสอยพ่อปัดหนึ่งปัดแกงเดี๋ยว มาฟังเสียงน้ำกันครับพี่น้องเอาเดี๋ยวโกตุกสิสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ครับประมาณนี้ นะครับ น่าจะโอเคนะครับ ไอ้ ปั๊มยูนี่นะครับโกตุกไม่อยากเปิดนะครับพี่น้องนะครับแต่ปกตินะครับรถใช้งานปกตินะครับ ไม่เด่นไม่อ้ายไม่พ่นนะครับ รถใช้งานปกติ ปั๊มดี นะครับเอามันนี่ยาวพี่น้องท่านเห็นว่าเป็นสังเกตเลยเจอ นะครับให้พี่น้องได้เห็นเพราะเป็นสังเกตทั้งนี้ทั้งนั้นก็เน้นดูตัวจริงนะไอ้เด้อ
ค่ะ
นะครับเน้นดูตัวจริงแต่ว่าหัว นะครับเริ่มบอกเริ่มบอกมู่เจ้าหัวนี่ด้านด้านฟังนี่กับฟังนี่ทะลุหมองละจุดนะครับ ฟังทั้งใครเจ้าเอาน้ำถงน้ำแข็งเนี่ยเอาถังน้ำแข็งตั้งเนี่ยได้เด้อ
อืมอือๆ
ถังน้ำแข็งตั้งฟังนี่นะครับกับ
ไปฟังนั้น
ทางด้านคนขับ ทะลุสองจุดนะครับเป็นทะลุสองจุดบอให้พี่ให้น้อง
ค่ะ ๆ
แต่ว่าใส่อีกสิบปีก็เหลือซ้ำเก่าคือเก่าไม่มีปัญหานะครับ เรื่องนะครับบวกโกตุกใส่ให้ไหมนะครับบ่เนี่ยนะครับโกตุกมีโอกาสไปยาม อีพ่อใหญ่อำนาจสินบรรไพ
อ๋อ <chuckles>
อาจสิ นะครับบูซาแล้วมาอีกอย่างอันหนึ่งอาจจะใส่ให้พี่ให้น้องนะครับ
<chuckles> ค่ะ
คันคันมีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ
อือ ๆ
บอกไว้ก่อนแต่ว่ามือนี้เอาขายยังสี่สักก่อนนะครับบอกพี่บอกน้องบอกก้าวเราแจ้งให้พี่น้องได้เห็นซ้ำนี่สภาพจังสี่ไปสักก่อนนะครับ เครื่องยนต์โอเคนะครับคัสซี่โอเคนะครับก็ถือว่า พ่อใส่พ่อสอยนะครับกะ สตาร์ทเครื่องขึ้นบ่มีเด้งมีอายแต่ว่าเวลารถเก่าอันนี้ก็คือรถเก่านะครับผ่านการใช้งานมาหลายสิบปีนะครับตั้งแต่ปีซีซีก็ยี่สิบสามสิบปีแล้วนะครับกะกะสิมีเด้งมีอายแน่นะครับในเมื่อเวลารถทำงานเครื่องยนต์ฮ้อนๆนะครับถ้าให้เลยนะครับถึงเครื่องสิดีปานใดเฮาแล่นมาฮ้อนๆมันก็ต้องมีปฏิกิริยาในการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ บางบางรุ่นนะครับขนาดรถป้ายแดงยังมีเด้งมีอายได้อายเด้อนะเอาเดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวลงสักก่อน
ค่ะอะ เอาหัวลงเลยนะคะ อะ อะ เบอร์ติดต่อล่ะค่ะป๊า
นะครับบ้านอยู่อูเศร้ากุตุกนะครับอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อ นะครับสนจิตสนใจเก่งจังมาบอกมาจากกันได้ครับ หลายไออยู่เด้นะครับพี่คนหนึ่งนะครับขอขอบอกบอกก้าวเจ้า
ค่ะ
ผมไม่ได้ save เบอร์พี่ไว้เด้อนะครับ อยู่ทางอ่าบุรีรัมย์
ค่ะค่ะ
นะสร้างสตึกคือทางใดว่าว่าเป็นสตึกทางบุรีรัมย์นะครับไอ ประโคนชัยเลยนะประมาณนี้แหละนะครับ เราโทรมานะครับแล้วกับพ่อที่อยู่อุดรนะครับ หลายคนอยู่ผมไม่ได้ save เบอร์ไว้คือต้องการรถสเปคนี้นะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับสเปคร้อยสิบแรงราคาแสนกว่าบาทนะครับบ่ต้องการรถกว้างๆบ่ต้องการ
ค่ะค่ะ
เอ็น พี คือเพิ่นต้องการ เอ็น เค ทางแคบๆกับเขาได้ประมาณนี้นะไอเด้อนะครับผมบ่ได้ save ขออนุญาตบาทคำบ่ได้ save เบอร์ผู้ใดไว้จักคนเพราะว่า
ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวโทรมานะคะเนาะ
มันหลายเหลือเกิน นะครับมันหลายนะครับก็คันเห็นคลิปนี้นะครับ
ก็โทรมาได้เลยนะคะ
ก็โทรมานะครับเว้าจาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับสำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ
เบอร์โทรเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก ครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก ครับนะครับบ้านอยู่เศร้าอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามอยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันเฮียนเราออกมาขึ้นไหมหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
เฮียนเออเปิดพุ่นไปลงอยู่ทงหน้าพุ่นเอ้าสำหรับมื้อนี้พอพี่พอน้องไปเพียงสำนีขอเข้าเข้ามาสบายดีครับ
ค่ะ